สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องเอ่อเรื่องร้อนๆจากวงการฟุตบอลอังกฤษเลยค่ะ
ครับผม
เป็นความเห็นที่แบบต่างกันชัดเจนมากระหว่างเวนรูนี่กับสตีเวนเจอราร์ดเกี่ยวกับทีมชาติอังกฤษยุคที่เรียกว่า Golden Generation นะคะ
อ่าครับ ยุคที่มีแต่สตาร์ดัง ๆ แต่ก็นะ ไม่ได้แชมป์อะไรใหญ่ ๆ เลย ช่วงประมาณปี สองพัน ถึง สองพันสิบสอง
ใช่ค่ะ ดาวดังเต็มทีมแต่ผลงานไม่เป็นอย่างที่หวัง ทีนี้เราจะมาลองเอ่อลองดูมุมมองของทั้งสองคน จากที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมทีมถึงไปไม่ถึงฝัน
ครับ เราจะมาเจาะลึกกันดูว่าเบื้องหลังแคมป์ทีมชาติอังกฤษตอนนั้นน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่
เริ่มที่มุมของสตีเวนเจอราร์ดก่อนเลยดีไหมคะ เหมือนเขาเป็นคนจุดประเด็นนี้ขึ้นมาค่อนข้างเอ่อเผ็ดร้อนพอสมควร
ใช่ครับ คือจากที่เขาให้สัมภาษณ์กับริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยเขาใช้คำแรงมากนะ เขาบอกว่าทีมชุดนั้นเป็นพวกขี้แพ้ที่เต็มไปด้วยอีโก้ครับ
โห แรงนะคะเนี่ย
ครับ เขาชี้เลยว่าปัญหาหลักๆ คือวัฒนธรรมความแตกแยกในทีม โดยเฉพาะความขัดแย้ง ความเป็นคู่แข่งกันจากสโมสรนะครับ แมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูล เชลซี อาร์เซนอล พวกเนี้ย
อ๋อ คือความเป็นคู่แข่งในลีกมันส่งผลขนาดนั้นเลยเหรอคะแบบลามมาถึงในแคมป์ทีมชาติเลย
ตามที่เจอราร์ดเล่าคือเป็นแบบนั้นเลยครับ เขาบอกบรรยากาศมันห่างเหินกันมาก นักเตะแทบไม่คุยกันเลย เขาเองรู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกเอ่อเงียบเหงา โดดเดี่ยว
ขนาดนั้นเลย
ครับ ถึงขั้นบอกว่าไม่เคยรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษเลย อยากแค่เล่นให้จบๆ กลับบ้านแค่นั้น
อือหือ ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะ ความรู้สึกแปลกแยกขนาดเนี้ย
ใช่ครับ เขาเน้นเลยเรื่องบรรยากาศที่ไม่เป็นมิตร ความรู้สึกห่างเหิน
ซึ่งพอเจอราร์ดพูดแบบนี้ออกมา เวนรูนี่ก็เลยต้องออกมาแสดงความเห็นต่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ รูนี่ไปพูดในพอดแคสต์ของ บี บี ซี เขาก็เริ่มนะบอกว่าเข้าใจความผิดหวังของเจอราร์ด คือใครๆก็ผิดหวังแหละ ทีมตั้งเป้าเป็นแชมป์แต่ทำไม่ได้
ค่ะ เข้าใจได้
แต่แต่เขาก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการไปเหมารวมว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นทีมขี้แพ้ หรือมีอีโก้จนเป็นสาเหตุหลัก
อ้าว แสดงว่ารูนี่มองต่างไปเลยเรื่องทัศนคติ
ใช่ครับ รูนี่มองว่าพูดแบบนั้นมันไม่ให้เกียรติกัน ไม่ให้เกียรตินักเตะคนอื่น ๆ ที่เขาก็ทำงานหนักพยายามเต็มที่แล้ว แค่ผลมันไม่สำเร็จ
แต่เรื่องความตึงเครียดระหว่างสโมสรล่ะคะ รูนี่ยอมรับไหม
เขายอมรับนะว่ามันมีจริง ความตึงเครียดระหว่างนักเตะแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็รู้ แต่เขายืนยันหนักแน่นเลยว่า เรื่องพวกนี้ไม่เคยถูกเอาลงไปสนามแข่ง
อ๋อ คือแยกกันชัดเจน เรื่องนอกสนามก็ส่วนนอกสนาม แต่พอลงเล่น
ใช่ครับ พอลงแข่งทุกคนคือทีมชาติอังกฤษ สู้เต็มที่ ไม่มีใครเล่นเพื่อสโมสร หรือเล่นเห็นแก่ตัวแน่นอน อันนี้คือจุดยืนของรูนี่เลย
ค่ะ เป็นการปกป้องเพื่อนร่วมทีม ปกป้องความเป็นมืออาชีพ
ครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือเป็นนักเตะสำคัญในทีมชุดเดียวกันแท้ๆ แต่กลับมองภาพรวมต่างกันขนาดนี้
ใช่ครับ มันเห็นความต่างชัดเลย เจอราร์ดจะให้น้ำหนักกับเรื่อง วัฒนธรรม บรรยากาศ เขามองว่าอีโก้ ความแตกแยก มันส่งผลเสียโดยตรง
อืม ค่ะ
แต่รูนี่มองไปที่การกระทำในสนามมากกว่า เชื่อว่าในสนามทุกคนทุ่มเทแล้ว ความล้มเหลวมาจากเรื่องอื่น ไม่ใช่ทัศนคติ
เหมือนมองคนละมิติเลยนะคะ คนหนึ่งมองความรู้สึกบรรยากาศ อีกคนมองการทำหน้าที่ในสนาม
ครับ ซึ่งก็น่าคิดนะว่าทำไมมุมมองถึงต่างกัน อาจจะเอ่อบทบาทในทีม หรือประสบการณ์ส่วนตัวบุคลิกก็อาจจะมีส่วน
อาจจะเป็นไปได้นะคะ เจอราร์ดอาจจะสัมผัสบรรยากาศนั้นชัดกว่า ในฐานะกัปตันบางช่วง หรืออาจจะอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้มากกว่า
อืมครับ ส่วนรูนี่อาจจะโฟกัสที่เกมในสนามเป็นหลักมากกว่า มันก็แสดงให้เห็นว่า เออ ในสถานการณ์เดียวกันคนสองคนก็มองต่างกันได้จริง
สรุปแล้วการออกมาพูดครั้งนี้ก็สะท้อนมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลย เจอราร์ดชี้ปัญหาภายใน อีโก้ ความไม่สามัคคีจากสโมสร
ๆ ครับ ส่วนรูนี่ก็ปกป้องความทุ่มเทในสนาม บอกว่าอย่าดูถูกความพยายามกัน
เรื่องนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ถึงความซับซ้อนในทีมกีฬาว่า ความสัมพันธ์ส่วนตัว บรรยากาศนอกสนามมันอาจจะส่งผล หรืออย่างน้อยก็ถูกมองว่าส่งผลต่อผลงานในสนามได้
ใช่ครับ แม้ว่านักเตะบางคนจะยืนยันว่าตัวเองทำหน้าที่เต็มที่แล้วก็ตาม
สุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่น่าสนใจให้ลองคิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากเรื่องอีโก้ ความแตกแยกที่คุยกันไปแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่อาจจะอธิบายความล้มเหลวของอังกฤษยุคนั้นได้
อืม ก็น่าคิดครับ
แล้วก็คำถามที่อาจจะสำคัญกว่าคือ การที่นักเตะรู้สึกไม่เป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย ต่อให้บางคนบอกว่าไม่กระทบการเล่นในสนามก็เถอะ แต่ความรู้สึกแบบนั้นมันกัดกร่อนศักยภาพของทีมไปมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจริง ๆ แล้วความรู้สึกเป็นทีมมันสำคัญกว่าที่เราคิด แม้ทุกคนจะบอกว่าลงไปสู้เต็มที่แล้วก็ตาม
ครับ เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ครับ